ล่มจมหมดนะครับก็ล่มจมหมดเพราะว่าจิตใจมันไปปักหลงอยู่กับจำเลยอ่ะนะครับจำเลยเลยแผ่อิทธิพลนะครับให้ตายตกตามกันไปนะครับยิ่งน้องชมพู่นะครับไม่ชอบด้วยนะครับไม่ชอบคนที่ไปส่งเสริมนะครับจัดสรรนะครับให้จำเลยนะครับได้ดีมีสุขนะครับ ตรงนี้แหละนะครับน้องชมพู่ก็สาปแช่งไปด้วยนะครับอย่างพวกเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นอย่าง FC เห็นไหมล่ะไปสนับสนุนให้มันทำชั่วอีก นะครับสนับสนุนให้จำเลยทำชั่วมากขึ้นไปขึ้นอีก นะครับมันก็ยิ่งพาให้จำเลยนะ นะครับได้อกได้ใจนะมันส่วนทั้งหมดนี้นะครับมันก็พ่วงเกี่ยวกับการเงินนั่นแหละนะครับการเงินอ่ะ ทุกวันนี้ทำให้จำเลยมีเงินมีกินมีใช้นะครับแล้วอีกหน่อยนะก็มันก็จะย้อนสอนไง นะครับมันก็จะย้อนกลับนะครับนะครับมันก็จะเป็นกระจกเงาอ่ะนะครับมันก็จะย้อนกลับไปถึง FC นะครับ นะครับมันก็ย้อนกลับไปถึง FC นะครับผลนั้นนะครับถ้าจำเลยได้รับโทษเมื่อไหร่ผลความเลวทรามอ่ะมันก็จะย้อนกลับไปถึง FC ก็อยู่ไม่ไหวนะครับก็กลายเป็นนะครับคนเป็นอีหอยลอยแฉกเป็นมะหอยนอยจานะครับนะ แหมน้อยมันเปลี่ยนมาหอยน้อยจาไปหมดไอ้หมูนั้น นะครับเชื่อเถอะนะครับ เราไม่ต้องไปนี่มัน นะครับและยิ่งนะครับไอ้พวกนี้นะไอ้พวกดาววงแหวนรอบนอกเลยยิ่งโดนหนัก นะครับยิ่งโดนหนักนะวงแหวนวงในก็ยิ่งโดนหนักอีกหน่อยนี่ก็จบเฮ นะครับไม่เหลืออะไรนะครับไม่เหลืออะไรนะครับนะขนาดนะครับมันไปนอนไปนั่งไปกินไปนอนไปเฝ้าอยู่ที่นั่น นะครับไปถ่ายกันนะครับคนดู20คน30คนมาหน้าอเนจอนาถไหมล่ะ นะครับ นะครับ จริงๆนะครับครับมันไปนอนเฝ้าบ้านจำเลยนะไปนอนไปเฝ้าไปกินไปนอนน่ะ นะครับอยู่กันอยู่นะมันสนุกสนานกันน่ะเห็นไหมมันหลงไหลคลั่งไคล้กันน่ะนะครับพอตกเย็นก็เล่นหัวกันนะครับบางทีมันเลยเถิด นะครับบางทีเลยเถิดบางคนเนี่ยบ้านอยู่เหนือนู่น นะครับบ้านอยู่เหนือนู่นแต่มันมาเลยเถิดที่นั่นน่ะจะทำยังไงล่ะครับ แต่มาเลยเถิดนะครับหนีนะครับหนีผัวหนีลูกหนีผัวมานะครับมาหลงไหลคลั่งไคล้นะครับอยู่กับที่กกอกเนี่ย จะเอาอะไรมานะครับงานนี้ นะครับมันไม่นึกนะครับว่าผลได้ ผลรายรับรายจ่ายมันไม่สนใจ นะครับนะมันอาศัยว่าลูกมันส่งเงินให้กินอะไรพวกนี้ นะครับนะเห็นไหมถามว่ามันร่ำมันรวยมันก็ไม่ร่ำไม่รวยหรอกนะครับนะครับมันก็ไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรมากมายหรอกนะครับ นะครับหนีผัวมาได้นี่ก็สุดยอดแล้ว นะครับแก่เฒ่าแล้วนะครับอายุ50-60แล้วนะครับ นะครับตลอดหนีผัวมานะครับมาบริการให้คนอื่นนี่นะ บ้านตัวเองเนี่ยจะถือไม้กวาดเนี่ยก็ทำเป็นคุณนายนะครับ พอมาอยู่ที่บ้านจำเลยนี่เป็นยังไงนะครับถือฉาบปูนนะครับผสมปูน นะครับดูที่มันทำได้ นะครับ มันทำได้นะครับ เห็นไหมล่ะมันบาปไหมล่ะ <laughs> นะครับมันบาปไม่บาปนะครับ เห็นไหมล่ะอยู่กับลูกกับผัวนี่จับไม้กวาดนี่แทบจะดิ้น นะครับ นะครับแต่อยู่บ้านจำเลยนะครับทรายเม็ดหนึ่งที่ตกอยู่บนกระเบื้องบ้านจำเลยไล่เก็บออกหมดนะครับนั่น แทบจะเอาลิ้นเข้าเลีย นะครับแทบจะเอาลิ้นเข้าเลียรอยตีนจำเลยนะครับเปื้อนอะไรมาเนี่ยนะครับพวกนี้ นะครับมันเป็นอย่างนี้ไง นะครับเดี๋ยวความชิบหายไปป่วงมันก็จะเยือนมันไล่นะครับพวกนี้มันจะเป็นลูกโซ่ นะครับใครส่งเสริมนะครับคนร้ายเนี่ยนะครับคนร้ายเนี่ยก็ฆ่าคนเนี่ย นะครับคนที่ส่งเสริมเนี่ยเหมือนกับสมคบร่วมคิดกัน นะครับสมคบร่วมคิดแล้วเดี๋ยวพวกนี้มันก็จะโดนหมดนะครับเอ้านะครับยังไม่ถึง600เลยนะครับเข้ามานะครับอย่าเพลินนะครับอย่าดูเพลินนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมลุงวันที่30เดือน6สืบพยานคดีนะครับของเถิกด้วยไหมครับโอ้ตรงนี้ลุงมงคลก็ไม่รู้นะครับเนาะ ควายของจริงแท้เข้ามาให้เขาด่านะครับวันลดสตอรี่ นะครับสมน้ำหน้านะครับเดี๋ยวให้เฟลิกตบกระบาลแม่งเลยนะครับต่อยกับเฟลิกไม่ล่ะว่า ฮิวนะครับรอวันนะครับมันรับเวรกรรมในเร็ววันนี้น่า จะตายยกกวนนะครับพวกเนี่ยนะครับน่าจะยกกวนนะครับนะ สุก้าและหมาคู่ใจสวัสดีค่ะเจ๊พรนะครับมาแล้วนะครับ ฮิวนะ แน่จริงเดี๋ยวจะให้ต่อยกับเฟลิกเลยนะครับ <laughs> ว่า